สาม อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นภูมิแพ้สัตว์เลี้ยง ภูมิแพ้สัตว์เลี้ยงคือการหายใจหรือสัมผัสโดยตรงกับสารก่อภูมิแพ้ซึ่งเกิดจากสัตว์เลี้ยง เช่น ผิวหนังและขน ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ขึ้น คนที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงบ่อยๆ จึงควรสังเกตอาการและดูแลตัวเองอยู่เสมอ ผื่นแดงหรือมีตุ่มขึ้น เกิดขึ้นกับผิวหนังหลังจากสัมผัสสัตว์เลี้ยง มีลักษณะคล้ายๆตุ่มยุงกัดเล็กๆ วิธีป้องกัน ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งหลังจับสัตว์เลี้ยง คัดจมูก อาการคัดจมูกเกิดขึ้นได้ แม้จะไม่มีการสัมผัสสัตว์เลี้ยงเลย เพียงแค่ปล่อยสัตว์เลี้ยงเอาไว้ในห้องที่คุณอยู่ ก็สามารถทำให้เกิดอาการได้ วิธีป้องกัน แยกสัตว์เลี้ยงออกจากห้องนอน หรือห้องที่มีอากาศถ่ายเทน้อย คันตา อาการคันยิบบริเวณเปลือกตาจนทำให้มีน้ำตาไหล เพราะเนื้อเยื่อรอบดวงตาบวม เกิดจากการใช้มือที่สัมผัสกับสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งของต่างๆขยี้เปลือกตา วิธีป้องกัน ควรอาบน้ำและแปรงขนให้สัตว์เลี้ยงเป็นประจำ เพื่อกำจัดความสกปรก และลดปริมาณขนที่จะติดบนสิ่งของ คัดจมูกคิดถึง Nasol Spray กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป